เผยข้อมูลอาจเลื่อนเปิดตัว NOKIA 9.3 PureView 5G เป็นต้นปีหน้า เผยข้อมูลอาจเลื่อนเปิดตัว NOKIA 9.3 PureView 5G เป็นต้นปีหน้า มีข่าวคราวออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นต่อไปของทางโนเกียอย่าง NOKIA 9.3 PureView 5G ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเปิดตัวเลยสักทีนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวลือว่าโดนโลกเลื่อนอีกแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ครับมีการคาดการณ์กันว่าสมาร์ทโฟนรุ่น NOKIA 9.3 PureView 5G จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ แต่ล่าสุดครับก็คงต้องรอกันต่อไปละครับ เพราะทาง Nokia New ออกมาเผยว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อาจจะเลื่อนกำหนดการเปิดตัวไปเป็นช่วงครึ่งแรกของปี 2021 ครับ โดยการเลื่อนเปิดตัวในครั้งนี้ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 875 ที่จะเปิดตัวช่วงต้นเดือนธันวาคมครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับมีข่าวว่าจะมีสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปรุ่นนี้เปิดตัวช่วงกลางเดือนมกราคมปี 2021 ครับ และถ้าหากสมาร์ทโฟนรุ่น NOKIA 9.3 จะยังเปิดตัวในปีนี้ก็เท่ากับว่าจะยังคงต้องใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 865 เป็นแน่แท้เลยทีเดียวครับ จึงน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางโนเกียต้องเลื่อนการเปิดตัวออกไปก็เป็นได้ครับ